ไปถามประชาชนว่าถ้าไม่ดีไม่มีประโยชน์ไม่ถูกราคาถูกๆแล้วก็คงทนเนี่ยบอกผมมาครับมีสักจุดหนึ่งผมยินดีนะครับยืนยันคำพูดเดิมครับลาออกจากผู้แทนท่านพวกท่านไม่ต้องออกแล้วครับแต่ผมอยากให้พวกท่านตาสว่างได้เห็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนจริงๆได้มองเห็นความโครงการที่เกิดประโยชน์จริงๆครับอย่าได้จินตนาการพูดจาแล้วบอกว่าเนี่ยน้ำมีน้ำปูนเนี่ยคนจะดื่มไปได้ไงพวกผม ไม่ได้ดื่มน้ำห้วยนะครับดื่มน้ำในบ่อนะครับดื่มน้ำในขวดนะครับอย่าดูหมิ่นนะครับที่มีอารมณ์ต้องบอกว่าผมเสียใจ นะฮะที่พี่น้องประชาชนตั้งความหวังไว้กับโครงการนี้ทั้งประเทศเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของท้องถิ่นที่ได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์พอถูกตัดโครงการไปเนี่ยผมเสียใจผมยอมรับว่ามีอารมณ์โกรธแทนพี่น้องประชาชนเกษตรกรรอความหวังอันนี้นะครับในนี้ก็จะเป็นต้องพูดแต่ก็ต้องขออภัยที่ ต้องแรงหน่อยนะครับมันมีความจำเป็นจริงๆนะครับ
ค่ะที่มีการแฉว่าพรรคเพื่อไทยกับสวมีเบื้องลึกเบื้องหลังเองข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ไอ้เบื้องลึกเบื้องหลังให้ไปหากินอะไรเงี้ยผมขอสาบาน ต่อวัดพระแก้วถือที่ไหนก็ได้ถ้ามีความคิดที่จะไปทุจริตหากินอย่างเนี้ยขอให้วิบัติครับ แต่ถ้าไม่จริงเนี่ยขอให้ผมเจริญก้าวหน้าคนที่กล่าวหาผมถ้าเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าไม่จริงตามที่คุณกล่าวหาขอให้คุณวิบัติทั้งครอบครัวครับ
คุณวิสุทธ์ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าบอกว่าขอสาบานต่อวัดพระแก้วหรือที่ไหนก็ได้นะฮะว่าถ้าเกิดมีความคิดทุจริตขอให้วิบัติแต่หากไม่จริงขอให้ผมเจริญก้าวหน้านะครับ
อืม ค่ะ
คนที่กล่าวหาหากไม่จริงขอให้วิบัติทั้งครอบครัวเนี่ยคุณวิสุทธ์แกชอบอย่างเงี้ยก็จะอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ค่ะ ค่ะคุณวิสุทธ์นี่เป็นประธานวิปรัฐบาลนะคะเขาก็
ครับ
เรียกว่าเชิญชวนไปยังพรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคผู้นำฝ่ายค้านนะคะลงพื้นที่ไปดีเบตด้วยกันไปถามประชาชนในพื้นที่ว่าต้องการฝายนี้ไหมหรือไม่นะคะ
อืม
ถ้าไม่ดีไม่มีประโยชน์มีราคาถูกแต่ดีก็ยังยืนยันคำพูดเดิมว่ายินดีลาออกจากสส
อืม
แต่พวกท่านไม่ต้องลาออกก็ได้แต่อยากให้พวกท่านตาสว่างเห็นความทุกข์ยากของประชาชนจริงๆอ่ะอันนี้ก็คือในมุมของ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ของเพื่อไทยเขาล่ะ
คือมันก็มีประเด็นจริงๆนะ
อืม
อืม
ว่า
อืม
สสบัญชีรายชื่อเนี่ยมันสะท้อนเสียงชาวบ้านจริงไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาสะท้อนเสียงชาวบ้านได้ดีกว่าหรือไม่นี่น่าศึกษาน่าวิเคราะห์
อืม อืม อืม
น่าว่ากันไปแล้วก็โดยอาศัยเรื่องฝายเนี่ยเป็นรูปธรรมในการศึกษาเนี่ยน่าสนใจ
เนี่ยเพราะมันไปถึงประเด็นที่ว่าในสสเองเขาก็จะมีการจัดลำดับวรรณะอะไรกันอยู่มันจะมีการเหยียดกันเองอยู่ว่าสสพื้นที่คือจะเจ๋งกว่าเก๋ากว่าเพราะว่าไปใกล้ชิดประชาชนมากกว่าแล้วพอปัญหาจากของจริง first hand มากกว่าสสบัญชีรายชื่ออันเนี้ยก็มันก็แล้วแต่มาผมว่ามันก็ต้อง
อืมฮึ
อืม
เถียงกันต่อไปเอาเรื่องประเด็นไหนสักประเด็นหนึ่งเป็นตัวตั้งธงอ่ะแล้วดูว่า มันเกี่ยวกันไหมกับการบัญชีรายชื่อหรือ
คือผมไม่ได้มองอะไรลบไม่ได้มองว่ามันมีขึ้นมาเพื่อหวังเงินทอนอะไรเงี้ยผมไม่ได้มองไปไกลขนาดนั้นแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าเงินทอนมันจะได้กี่บาทสำหรับส
แบบเขต อืม อืม
อืม
สนะแต่ว่าโอเคเรื่องความนิยมเรื่องซื้อใจท้องถิ่นหรือหัวคะแนน
ค่ะ
ว่าเป็นสสแล้วทำประโยชน์ให้เขาเอาโปรเจกต์ไปให้เขาได้อันนี้ผมเชื่อว่ามีแต่
อืมอืม
มี
มีแล้วมันเป็นประโยชน์หรือเปล่าฝ่ายมันจำเป็นจริงหรือไม่จริงเนี่ยแต่กระบวนการพวกนี้มันเป็นกระบวนการที่จะต้องทำยังไงแล้วที่
อืม
กระบวนการงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยมันไปตอบสนองกับท้องถิ่นหรือฐานคะแนนเสียงของสส
ครับ
เขตได้ดีขนาดไหนเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาผมเชื่อว่าเป็นปัญหา
ครับ
อืม
จริงเพราะว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยมันกำหนดว่าห้ามแปลงบตัวเองลงพื้นที่ตัวเอง
ค่ะ
อืม
กับสสนั้นโทษมันตลอดชีพเลยนะโทษมันโดนตัดสินตลอดชีพเลยนะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในรัฐธรรมนูญใหม่ต้องแก้
ใช่
อืม
มันทำให้สสเขตเนี่ยไม่สามารถสะท้อนเสียงชาวบ้านได้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนท้องถิ่นเขาต้องการกลายเป็นว่าสสไม่สามารถตอบสนองได้อันนี้เป็น
อืม
อืม
ปัญหา
อืม
ฮะ
อืมค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะสรุปกันง่ายๆนะครับคือเขาดูงบของมหาดไทยกันอยู่นะครับแล้วโครงการที่ถูกหั่นไปเยอะมากหั่นหมายถึงตัดลดงบไปเยอะมากครับก็คือโครงการฝายแกนดินซีเมนต์ถูกตัดทิ้งทั้งก้อนนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
1,254 ล้านบาทโดยถือว่าเป็นการตัดก้อนใหญ่
ค่ะ
อันดับ2รองจากตัดงบเรือฟริเกต
อืม
1,700 ล้านบาทนะฮะมันก็เลยถูกจับตาตรงนี้
ค่ะ อืม
ทีนี้ตอนแรกฝั่งกรรมาธิการและสสพรรคเพื่อไทยได้ลุกขึ้นปกป้องโครงการนี้นำโดยคุณวรวัฒน์นะฮะจากสสแพร่เพื่อไทย
อืม
บอกว่าคนภาคเหนือทุกคนต้องการฝายนี้นะฮะโดยที่มีคุณสุรเชษฐ์
อืม
ปวีณวงศ์วุฒินะฮะสสพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นกรรมาธิการด้วย
ค่ะ
ที่เป็นกรรมาธิการที่อยากให้ตัดงบตรงนี้ฮะก็ได้มีการตอบโต้กันระหว่างคุณสุรเชษฐ์กับสสเพื่อไทยบอกว่าคนที่อยากจะตัดไปถามประชาชนที่เขาประสบปัญหาอุทกภัยหน่อยว่าเขาอยากให้ตัดหรือไม่นะฮะอย่าไปคิดเองเออเองเพราะคุณสุรเชษฐ์บอกว่าฝายนี้มันแบบมันทำให้ไอ้ผงซีเมนต์มันลงไปในน้ำอ่ะแล้วคนก็ต้องไปใช้น้ำนั้นต่ออะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
ทางสสเพื่อไทยที่เป็นสสพื้นที่ก็ออกมาเถียงออกมาประท้วงออกมาคัดค้าน
อืม ค่ะ
บางคนคุณจักรวาลสสสุโขทัยฮะถึงก็บอกว่าคนไม่มีพื้นที่อย่างคุณอ่ะเพราะคุณเป็นบัญชีรายชื่อไงผมมันมีพื้นที่ผมทรมานผมรับฟังปัญหาเลยคุณไม่มีพื้นที่คุณนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้คุณเอาแต่พูดไปคิดไปเองพูดไปเองอะไรเงี้ยจนมันมีช็อตหนึ่งอะฮะที่คุณวิสุทธ์เนี่ยถึงขั้นพูดออกมาเลยว่าไม่รู้อย่า
อืม อืม
พูดไปเลยไม่รู้อย่าเสือก <laughs> พูดในสภาไปแล้ว <laughs> พูดกับคุณสุรเชษฐ์
พูดคำนี้เลย
บอกว่าไม่รู้อย่าเสือกนะครับนะฮะคืออย่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับเพราะเป็นการตัดงบให้ชาวบ้านเดือดร้อนก็คือเป็นเหมือนวิวาทะคือแล้วมันก็ลากยาวไม่จบไม่สิ้นอ่ะเพราะ
อืม
แต่ว่าประเด็นเรื่องของความรีบร้อนในการจัดงบก้อนนี้เนี่ยมีไหม
ว่า มันอินกัน
มีการพูดถึงใช่ไหม
มีฮะมี แล้วมันมีการพูดไปถึงขั้นที่ว่ามันมีการหัวกับทางสวด้วยไหมเพื่อให้ผ่านงบก้อนนี้ไปได้แล้ว
อืม อืม
แล้วสวเขาจะมีบทบาทตรงไหน
ทาง ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันอาจจะเป็นสวที่เป็นคนในพื้นที่นั้นหรือเปล่า
อ่าฮะ
อืมอืม
คือสวเนี่ยมีบทบาทในงบน้อยมากนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือได้แค่เสนอแนะในวันที่ 25
ตัดลดอะไรไม่ได้นะไม่
อืม
26
ได้
อืม
ฮะปรับลดอะไรไม่ได้แต่ว่าประเด็นนี้ถ้าเกิดว่าไปดูในเพจของคุณอรรถกิจเนี้ย
ครับ
อืม
หรือว่าในที่เมื่อวานอภิปรายเงี้ยก็จะมีประเด็นเรื่อง มันมีความพยายามรีบร้อน
ค่ะ
ครับ
ของ พูดง่ายว่าชี้แจงไปที่ท้องถิ่นว่าใครที่ต้องการทำ
อืม
ไอ้ฝายแกนซีเมนต์เนี่ย
ค่ะฝ่ายการซีเมนต์
ก็ให้รีบทำเรื่องมามีเวลาแค่ 12 วันก็ทำเรื่องกันมารวบรวมงบเป็นได้งบเป็นก้อนหนึ่งออกมาแล้วก็มาเสนอใน
อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ชั้นกรรมาธิการอันนี้ซึ่งก็อันนี้มันก็อาจจะถูกอภิปรายไปได้ว่าสสกับท้องถิ่นเนี่ย อุปถัมภ์กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยโปรเจกต์แบบนี้
อืม ค่ะคือคุณสุรเชษฐ์จากก้าวไกลนะคะที่ได้รับมอบหมายจากกรรมาธิการเนี่ยนะเขาก็ชี้แจง8เหตุผลนะคะที่จำเป็นต้องหั่นงบฝายซีเมนต์เนี่ยนะคะก็คือบอกว่าหลายโครงการเนี่ยต่ำกว่า
ครับ
500,000 บาทเล็กน้อยไปอยู่ที่ประมาณ 499,990 อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง
ให้แค่10 บาทคืนมาแค่10 บาทเลย
อืม
ตัวเลข 500,000 บาทคือ lucky number คือระบบงบประมาณของไทยเนี่ย ให้หน่วยราชการจิ้มเลือกผู้รับเหมาได้โดยไม่ต้องประมูลแข่งขันถ้าไม่ถึง 500,000
ไม่ต้องประมูลแข่งกัน ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็เลยเอา 499,000 คือขาดไป10 บาทเอง
ตัดเอาไป10 บาท
สุดๆ
เนี่ยคืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาปุ๊บคนก็จะมองข้ามไปมองสสด่ากันแทนเพราะว่ามีท่อนบอกว่าคุณวิสุทธ์บอกว่าให้คุณสุรเชษฐ์ลงไปดูเลยถ้าดูแล้วไม่มีปัญหาจริงผมลาออกจากสสแต่ถ้าไม่มีปัญหาคุณก็ลาออกจากสสให้ไปสาบานที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนก็จะมองข้ามประเด็นตรงนี้ไปว่ามันก็น่าฟังนะเหตุผลคุณสุรเชษฐ์อ่ะมันก็
ค่ะ อืม อืม อืม
มีความลับลมคมในอยู่นะซึ่งมันก็ต้องไปชี้แจงกันเองอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วสภาก็ผ่านงบก้อนนี้นะครับก็คือหมายถึงว่ายืนตามเสียงข้างมากของอเมริกันว่าไม่ต้องตัด
อืม
คือปัญหาคือเพื่อไทยปกป้องปุตัวนี้เพื่อไทยก็ไม่โหวตด้วย
อืม
ใช่อ่ะ
<laughs> ก็เลยงง
<laughs> เพื่อไทย ก็เลยแบบว่า ก็ play safe ไปด้วยในตัว
ค่ะ
แต่คืองี้มันมีความต้องการฝายจริงๆแหละในท้องถิ่นนะมีแต่มันไม่
มีครับมี
อืม
ได้แปลว่าทั้งหมดและมันไม่ได้แปลว่า
อืม
มันก็ไม่ได้แปลว่าฝ่ายนั้นจะแบบ
เอากันแบบเหมาแบบนี้ไม่ได้
อืม
perfect ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
มันก็ต้องดูเป็นพื้นที่แล้วก็
ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นเรื่องที่ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยรู้เองความต้องการที่แท้จริงคืออะไร
อืม อืม
พอไปจับยัดว่ามันจะมีโปรเจกต์นี้แล้วก็ให้รีบขอมาคนไม่ต้องการมันก็เลยต้องมีไปด้วยอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นไง
อืม
มันต้องดูความคุ้มทุนอ่ะเรื่องแบบนี้มันไปเหมาไม่ได้มันต้องตัดมันต้องเป็นการตัดเย็บจากท้องถิ่นเอง
อืม อืม
ส่วนจะไปถึงขั้นที่ว่ามีการหัวกันกับทางสวหรือว่าเตรียมจะทุจริตอะไรเนี่ยคือมันก็ ต้องให้เกียรติกันนิดนึงเนาะหมายถึงว่าในเรื่องของกรรมาธิการเราพูดกันถึงเรื่องงบประมาณจะมาถึงขั้น discredit กันทางการเมืองด้วยประเด็นแบบนี้อาจจะไม่ดีมันก็สมกับที่คุณวิสุทธิ์ลุกขึ้นประท้วงเพราะว่ามันเสียหายทั้งพรรคนะฮะในการเวลาอ้างพรรคเพื่อไทย
อืม ค่ะ อืม